เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Limbo กันนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่10กันแล้วเนาะ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับผม part ที่แล้วเราก็ อาศัยแรงโน้มถ่วงนะครับผม ก็สามารถรอดมาได้นะ part นี้จะมาเจออะไรก็มาติดตามกันต่อเลยนะครับผม ไปครับ โอเคอันนี้เป็นเครื่อง แรงโน้มถ่วงนะเดี๋ยวนะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เปิดตัวแม่เหล็กแล้วยังไงต่อ ฮึบไปไปไป โอเคโดดได้ ไปรีบไปดีกว่า ก่อนที่มันจะตกลงมา <laughs> เฮ้ยฝนตก เฮ้ยบรรยากาศภายนอกโรงงาน เฮ้ยมีเชือก เฮ้ย โอ้โหรุนแรงเหลือเกิน โอเคสงสัยเราต้องโหนไปนะ โหนไปอย่างนี้ไม่ได้สิ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยรอด้วย โอ้โหต้องรอจังหวะนะครับ โอเคโอเครอด้วยเชือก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 โอ้โหไม่ทัน โดดไปมีตายแน่ ไม่ทันอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวะมันลอยอยู่กลางอากาศช้าไปหน่อยนึง ต้องกะจังหวะ โอเค โอ้โหเรื่องล่วงลึกด้วยดิ ยากครับยากยาก รอด้วย อึ๊บโอ้โหถึงแล้วถึงแล้ว เอาเว้นลงก่อน ดีนะเห็น ไม้แหลมนะครับผม โอเคไปต่อดีกว่า ไปสไลเดอร์สไลเดอร์เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ โอเคครับเอาใหม่เอาใหม่ยากยากยาก อึ๊บ เอาโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหมาแนวนี้ เอื้อโอ้โห ยากจริงครับยากยาก เอาใหม่เอาใหม่ อึ๊บโหย เดี๋ยวนะใจเย็นนะขอตั้งหลักหายใจหายคอก่อน ต้องกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ ไป อึ๊บถึงไหมโอเค โดดไปซอกนู้นอีก อึ๊บโอ้ยเกือบไป โอเคค่อยๆไต่ออกมา โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย ต้องไปทางขวาสินะทางซ้ายคงร่วงอ่ะ นั่นว่าแล้ว <laughs> กะจังหวะกระโดดให้ถึงอีก อึ๊บโหเกือบไปเกือบเลย เอ้า ความซวยมาเยือน เดี๋ยว โอ้ย มันมีเวลาอีกอะ โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ย ยาก มันสลับทิศทางอะครับ โอเคครับ ตั้งใจและตั้งใจและตั้งสติก่อน ใจเย็นนะใจเย็น กระโดด มา มันสลับหัวสลับหางด้วยแหละ อึ๊บกดโอเคโอเค ค่อยๆลากไป ทันไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวอีกรอบนึงต้องใจเย็นนะครับ อึ๊บ โอเคเดี๋ยวกลับไปตั้งหลักก่อน โอเครอบนี้ได้แล้วไป กดลงเป็นขึ้นกดขึ้นเป็นลง ไปเร็ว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 โอเค ผ่าน เฮ้ย อึ๊บโอ้โหยังดีนะ เกือบไปเกือบไป เฮ้ยโอ้โหแล้วพี่ เดี๋ยวโอ้โหแหลกเลย โอเคมาตั้งหลักตั้งหลักใจเย็น ต้องกะจังหวะเสียงดีๆนะครับ เกือบไป เอาความสวย โอเคโอเค อันนี้นี่ละ ไปได้ เร็ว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  อึ๊บเฉียดไป ไปด้านนู้นเนาะ ไม่ทันแล้ว เอาใหม่ครับตั้งใจดีๆครับ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ใหม่ โอเคโอเคเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้โหผ่าน ดี เฮ้ยเดี๋ยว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  เอื้อ โอ้โห ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ไปเร็ว เสียวเหลือเกิน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันมีสปิชอยู่ข้างบนนะเดี๋ยว เอื้อไฟดูด มาครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น มันต้องทะลุไปทางนั้นให้ได้นะ เบร อึ๊บ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว ยังไงทำไมภาพสโลว์ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยมันเป็นน้ำไหม เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวจมน้ำตาย ยังไงกันครับเนี่ย ตายไหมเนี่ย โดนพื้นแล้ว ปึก คอหัก ขาหัก หรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆก็สโลว์ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะตาย อย่าบอกนะตาย ไม่ตายก็จบอะมีสองอย่าง <laughs> ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ยตื่นเฮ้ยตื่นตื่นตื่น เฮ้ยไม่ตาย โอเคลุกขึ้นมาเดินได้แล้ว เฮ้ยเดินได้เดินได้ เอ้ายังไงเดี๋ยวกลับไปดูเอ้านี่มันหนองน้ำ ที่เรามาทีแรกนี่นา แล้วยังไงครับ แล้วยังไงต่อ เราลองเดินสำรวจไปดีกว่า ฮัลโหล มาป่าแห่งนี้นี่ไง เฮ้ยเอามันเดินเองแล้วครับ นี่ไงนี่ไงแม่สาวน้อยที่อยู่ในป่า <laughs> รู้สึกจะเป็นผู้หญิงนะ เอาละครับผมเดินเข้าไปแล้ว หนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่าเฮ้ย แล้วภาพก็ตัดไป <laughs> จบนะครับผมจบเอาแบบดื้อๆเลยนะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับเกม Limbo ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย